คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง และไม่ได้คาดหวังใดๆทั้งสิ้น โปรดระวังเพราะคลิปนี้อาจทำให้คุณรวย เด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผมวันนี้ก็จะมาเล่นเกมเพนกวินนะครับผมโดยบังบีมด้วยทุนทั้งหมด100 บาทนะครับไปครับ เริ่มที่ bet 5 บาทครับปั่นไปปั่นไปวันนี้จะมาสอนการ step ไล่ bet ครับผม จากทุนน้อยๆครับค่อยๆไล่ bet ค่อยๆกินเข้าไปครับผม ต้องเท้าความมันก่อนนะครับผมว่าเกมเพนกวินนี้การเข้า feature นี่คือมันจะมีกำแพงน้ำแข็งอยู่ครับเกาะอยู่ขอบๆนะ ถ้ากำแพงน้ำแข็งมันกระเทาะออกจนหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเข้า feature พิเศษเช่นแบบนี้นะครับ จะมีซ้ายขวาให้เลือกเห็นไหมครับสีฟ้าก็คือ ตัวคูณนะครับถ้าสีฟ้าเต็ม10หรือครบ10ตัวนะครับมันจะคูณเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับผม ส่วนสีชมพูนะครับ ถ้าเต็ม10ตัวมันจะเป็นการปั่นเสียนะครับแบบว่าปั่นแล้วมันไม่ได้รางวัลอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะ เป็นหัวใจขึ้นมากันเอาไว้ครับไม่ให้เราตายอารมณ์นั้นนะครับอารมณ์เหมือนก่อเกิดแล้วกันเนาะคิดไปอย่างนั้นดีกว่ามาครับ กลับมาที่เกมต่อครับตอนนี้ก็100 กว่าบาทแล้วนะครับผมโอเคครับ big win ก้อนแรก ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับไม่น่าเกลียดนะเปิดมาได้สวยนะครับผม ต้องวัดใจไปเลยนะครับมี100ก็ bet 5 บาทไปเลยครับเวลาเข้ามาก็เข้าคุ้มครับผม ดอกนี้มา31 บาท เข้า feature ด้วยนะครับ ตึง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 มาครับนี่ครับ ทั้ง10ทั้ง Q ทั้ง K ครับผมไหลลงมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อีกชุดหนึ่งฟึบนะ14 ตัวครับผมมาแล้วครับได้การสะบัดมาเป็น20นะครับผม หรือพูดง่ายๆว่าเรากันปั่นเสียได้2 ครั้งแล้วนะครับ มา ตอนนี้กำลังซับเราก็เริ่มเพิ่มเรื่อยๆแล้วนะ เดี๋ยวขอเช็คหน้างานครับผม อาจจะต้องมีการเพิ่ม bet ครับทุกคน ทำการใหญ่ใจต้องนิ่งครับค่อยๆไปค่อยๆไปครับโอ้โหดอกนี้มาโอ้โห มาเป็นร้อยเลย โอเคครับฟันมาอีก130 บาทครับปรบมือหน่อยเร็ว ปรบมือไว้ก่อนนะปรบมือไว้ก่อน อ่ะตอนนี้ผมก็เพิ่ม bet แล้วนะครับเป็น bet 10 บาทแล้วนะครับมาดิปลาบู160ครับ อ่ะไปครับ ปลาจะโอ้โหมาอีก320ครับ สุดๆมาเอต่อมา วันนี้ขอแตกหมื่นหน่อยเว้ยดูทรงเพนกวินไหลดีนะครับ เพนกวินไหลค่อนข้างดีนะครับผมดูทรงแล้วอาจจะมีแตะหมื่นนะครับมีแตะหมื่นแน่นอน หรือเปล่านะครับหรือเปล่า อ่ะทุนก็เพิ่มมาพอสมควรแล้วเป็นหลักพันแล้วนะครับโอ้โหมาดอกนี้ครับ160นะค่อยๆตอดไปอ่ะเดี๋ยวผมจะเพิ่มแล้วนะ อ่ะเมื่อกี้กดลั่นไปนะครับงั้นเดี๋ยวขอปรับไปที่ bet 20 บาทนะครับไปครับไปฮะ มา9มาแล้ว4ไอ้5ตัวครับเพนกวินนี่ออกยากมากนะทุกคน บอกตามตรงเพนกวินออกยากมากครับ โอ้โหองครับองหรือแมวน้ำนั่นแหละครับเมื่อกี้สวยๆเลยครับ900กว่าบาทโอ้โหปลาบูเต็มจออีกแล้ว640โอ้โหเกมนี้เข้าดีโอ้นี่เราปั่นให้3ครั้งรอดไป 2,000 ได้แล้วครับเนี่ย เข้าชุดใหญ่ๆมาเนี่ยโอ้โห ดอกละ300 600 900อยู่เงี้ยครับ เอาเรื่องจัดนะ มาอีกแล้ว256 บาทครับโอ้โห โอ้ยองต่อครับยังไงกระท้อแตกหมดไหมยังไงแม่อีกทีเดียวเอง โอ้โหน่าเสียดายจริงๆเลยนะครับ อ้าวปลาบู่มาอีกแล้วครับผมปลาบู่มาอีกแล้วนะฮะ สดๆครับสดๆโอ้โหอย่างชอบเลยครับทุกคน อย่างชอบเลยฮะ มาครับขอปรับนี้เป็น50 บาทแล้วครับ มาครับ ต้องมีแตะมือแน่นอนดอกนี้ครับ2,400 2,400ครับผมโอ้โห เอาเรื่องว่ะ เอาโอ้โหมาอีก800โอ้โหฟีเจอร์ไม่เข้าเลยครับแต่ข้างนอกโคตรตึงเลยทุกคน แตกได้ดีมากนะ โดนช็อตแต่ละทีนี่400-500 up ทั้งนั้นเลยนะครับอ่ะเข้าฟีเจอร์พิเศษแล้ว ดูสิฟีเจอร์พิเศษนี้เราจะได้สักขนาดไหนนะครับแตกนอกยังขนาดนั้นและแตกในจะขนาดไหน ตึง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 เพลงอย่างเล้าเลยนะครับ จับปุ้งปุ้งจับปุ้ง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  ปุ้มเข้ามาครับคูณ2เข้าไปเป็น400ครับคิวนี่คือคิวนะเนี่ยโอ้โหแล้วถ้าเป็นพวกเพนกวินหรืออุ๋งอุ๋งนะครับ แหลก บอกเลยว่าแหลกครับผม อุ๋งอุ๋งมาครับคูณ2เข้าไปเป็น280 บาทครับ1,400แล้ว ตอนนี้เก็บรางวัลได้ 1,400แล้วนะครับทุกคน อ่ะ ได้การสะบัด3ครั้งกับคูณ3นะครับขอเน้นๆสักทีหนึ่ง ขอเน้นๆตกมาหน่อยดิคูณ3เนี่ยอยู่หมัดเลยนะ เน้นๆคูณ3เนี่ย อีกทีนึง โอ้โห ไม่สักทีนะ เราก็รอลุ้นพวกตัวใหญ่ๆตกมานะครับ ลงไหม อ๋อได้คิวไว้ครับอ่ะ ลงอะไรก็เอาแล้วแต่แล้วกันแล้วแต่เกมจะสรรหาให้แล้วกันเนาะผมไม่ร้องขอแล้วครับร้องขอแล้วไม่เคยได้เลยนะ <laughs> เอา โอเคครับ feature จบเพียงเท่านี้นะครับผม แต่รู้สึกว่ามันยังไหลอยู่นะครับบางรู้สึกว่ายังไหลอยู่นะครับ เดี๋ยวอาจจะต้อง ขยับ bet แล้วกันอะขยับ bet ดีกว่า ลองวัดเลย โอ้เพนกวินโอ้โห 3,200สุดยอดครับโอเคเพนกวินมาจนได้นะครับน่าจะเป็นตัวที่แพงที่สุดในเกมแล้วนะครับ โอเคสวยงามมากนะครับผม ก็โอ้โหมาอีก 1,600โอเค เดี๋ยวว่าบังจะเลิกแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเลิกแล้วนะครับรู้สึกว่าเรามาไกลเกิน แล้วนะโอ้โหอีกรอบนึงแล้วก็ สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผม ราตรีสวัสดิ์ครับ